ต่อไปเป็นตำคอหมูย่างพริกสามเม็ดนะครับ คอหมูสามเม็ด ตำคอหมู คอหมูนะครับ นี่คือตำคอหมูย่างนะครับ คอหมูย่างครับตำซั่วตำซั่วหมูตำซั่วหมูย่างนะครับทุกคนตำซั่วหมูย่างปลาร้าพวกนี้เป็นตำซั่วหมูย่างปลาร้านะครับ ไม่มีเม้นมานะครับ ขยุ่มขยุ่มขยุ่มพริกเข้าไปหนึ่งกำมือ และน้ำตาลปี๊บน้ำปลาร้า บี้ให้น้ำตาลละลายนะครับ แล้วก็บีบมะนาวนะครับ เติมน้ำเชื่อมนิดนึง อันนี้หมูย่างกับตำซั่วนะครับ ตักใส่จานนะครับ นี่เป็นซั่วหมูย่างนะครับ น่ากินมากนี่ซั่วหมูย่างซั่วหมูย่างครับแล้วต่อไปเป็นถาดนัวซีฟู้ดนะครับซีฟู้ด ถาดนัวซีฟู้ด ใส่ชูรสปากหนึ่ง ครับ แล้วก็ใส่พริกแห้งพริกสดเข้าไปนะครับ แล้วก็ตำ แล้วน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าใส่สองกระบวยนะครับ น้ำตาลปี๊บสองกระบวยไม่ใช่น้ำปลาร้าสองกระบวยเสร็จ บีบมะนาวจ้าบีบมะนาวเข้าไปครับ ไม่ได้บีบ เลยหนึ่งอัน มะเขือเทศ ชีฝรั่ง มะละกอ นี่นะครับ เดี๋ยวปุ๊บ ซิมเบิ้ง โอเค นี่ปูม้านะครับ เดี๋ยวปูม้าเรียบร้อย เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วครับนี่ครับมีหอยนางรมด้วยนะทุกคนนี่ ตำปลาร้าเหรียญห้ากลับบ้านนะครับ จานปี๊บ ก็หั่นอันนี้ ต่อด้วยตำลาวนะครับมันตำลาวแซ่บๆเผ็ดๆแซ่บๆเผ็ดๆนะครับ ใส่ไปเลย ตำลาวไม่น้ำตาลนะครับ แล้วเราใส่มะกอกด้วยนะครับ มะกอก แซ่บบอแซ่บบอนี่
น่ากินมากเลยค่ะผมไม่กินนานมาก ตอบหน่อยค่ะพี่ที
น้องอ่านแล้วครับ ครับผม มากินได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตำลาวนะครับ ตำลาวลูกค้าบอกว่าเผ็ด นี่นะครับตำลาว นะครับตำลาวครับ ต่อไปเป็นตำคอหมูย่างพริกสามเม็ดนะครับ คอหมูสามเม็ด ตำคอหมู คอหมูนะครับ นี่คือตำคอหมูย่างนะครับ คอหมูย่างครับเป็นตำ เป็นตำไทยครับ ตำไทยไม่ปรุง ตำไทย ไม่ตั้งอ่ะ <coughs> นี่ตำต่อไปเป็นตำข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดข้าวโพดสามเม็ด อันนี้เป็นตำข้าวโพดนะทุกคน ข้าวโพดไข่เค็ม ถั่วลิสง ถั่วฝักยาวมะเขือเทศ ข้าวโพด ตำข้าวโพดนะครับ เสร็จแล้วนี่ครับตำข้าวโพดนะครับ ตำปูปลาร้าพริกสองเม็ด ใช่ครับ มีอะไรไม่รู้ ตะกร้าพี่แนทเอามาให้ มะม่วงเมือง โอเคนิดนิดนึง ว่าปวดเหรอ ปรากฏนะ ปรากฏครับบัตรมะม่วงครับยำแซลมอนนะครับ เราทำน้ำยำเฉยๆน้ำเชื่อม แล้วก็ น้ำมะนาว น้ำปลานิดนึง แล้วก็น้ำปลาร้าครับ ผักชีฝรั่ง มะเขือเทศนิดนึง ทะเลทะเลเลยครับ เสร็จแล้ว เป็นแบบนี้นะครับ นี่